สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจ Photoshop KAKA Primary Station นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาอยู่ที่เครื่องมือในหมวดที่ สิบหก นะครับ ซึ่งเป็นหมวดของ Type Tool ทั้งหมดนะครับ ให้เราเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จะเห็นว่าจะมีน้อง ฝาแฝดนะครับกำลังเล่นน้ำฝนกันอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ เห็นว่ายังไม่ค่อย สนุกนะครับ ก็เดี๋ยวหาเพื่อนนะครับหาเพื่อนซึ่งเป็น ทีมทีมมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ขยายก่อนนะครับ ขยาย ตอนนี้ก็ ลองดูนะครับ ลองจับขนาดของศีรษะดูก่อนก็ได้นะครับ ความใกล้เคียงของศีรษะนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ ดูเหมือนตัวจะสูงกว่านะครับ ก็ วางตำแหน่ง ตอนนี้ก็ลองคลิกที่พื้นกันครับ ตอนนี้ก็คลิก คอนโทรลคลิกนะครับ ก็ edit นะครับ edit transform ตอนนี้คนนี้ก็ด้วยครับ ลองขยับขยับทีละคนนะครับ ดูว่าเป็นอย่างไร ขยับมาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ปรับแสงนะครับ สังเกตว่า แสงยังไม่โอเคนะครับ ก็ Brightness นะครับ Brightness ส่งขึ้นไปข้างบนครับ ให้มีแถบสีฟ้าด้านบนเลยนะครับ ไม่งั้นจะลงไปในกล่องนี้นะครับ ก็ Clipping Mask ด้วยนะครับ Create Clipping Mask นะครับ ควบคุมเฉพาะกล่องนี้นะครับ ลองขึ้นมานะครับ ขยับขึ้นมา เวอร์ไปก่อนได้นะครับ ใครที่ไม่โอเคเราปรับแต่งนะครับ ถือว่ามาด้วยกันนะครับ ก็ นี่ครับ ปรับลง โอเค สองคนนี้ก็โอเคอยู่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ Copy นะครับ Copy กล่องนี้นะครับ ถ้าถ้าเราทำการ Copy เดี๋ยวดูตัว Clipping Mask นะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะหลุดไปนะครับ ก็ ให้ทำใหม่นะ กด Alternate แล้วก็คลิกตรงระหว่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ ให้เราทำการนะครับ ขยับลงมาครับ แล้วก็ Flip Vertical นะครับ ตอนนี้ก็ ต้องต้องแยกแยกกันนะครับ เพราะ ระดับไม่เหมือนกันนะครับ ระดับของตัวตำแหน่ง Control คลิกนะครับ Control คลิก Control คลิกนะครับ นี่โอเค อันนี้ลงมาอีกหน่อยใช้ Arrow ช่วยก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ คลิกที่ตัวโฟลเดอร์เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น Soft Light นะครับ Soft Light ครับ ตอนนี้เราจะทำการ เดี๋ยวลองคำสั่งนี้ดูนะครับ ได้ไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ ห้าสิบนะครับห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราข้องใจนะครับ เราต้องการทำก็ เดี๋ยวเราทำการสังเกตนะครับ ตัวเงา เงาตรงน้ำนี่นะครับ จะมี ลักษณะที่เบลอนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวตรงนี้เราจะจะเบลอด้วยนะครับ ตอนนี้ให้เราทำการนะครับ merge group นะครับ แล้วก็ convert to smart object นะครับ แล้วก็ มาที่เบลอนะครับ Gaussian Blur นะครับ นี่มาแล้วนะครับ สังเกตให้ใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า ไปด้วยกันได้นะครับ ไปด้วยกันได้ ตอนนี้นะครับ เราก็ พร้อมแล้วนะครับ ที่จะทำการ เพิ่ม ตัวอักษรนะครับ ซึ่ง เป็นหน้าที่ของวันนี้นะครับ สี่อันนะครับ Horizontal Type Tool ก็จะเป็นภาคปกตินะครับ ที่เราจะใช้กันโดยปกติเลยนะครับ ก็มี เสมอหน้านะครับ เสมอกลาง เสมอหลังนะครับ ปรับสีก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองแดงนะครับ เอาตัว แล้วก็จะมีนะครับ ตัวควบคุม ก็เป็น Character นะครับ เดี๋ยวเราลอง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ Dancing Queen นะครับ มันจะมีอ่า Ctrl A นะครับ ตรงนี้นะครับ คือตอนนี้ก็แนะนำไว้ที่แค่ เจ็ดสิบสอง ครับ ตอนนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มเราก็ใส่เพิ่มจากตรงนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ แรงไปนะครับ สามร้อย อย่างแรงไปก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ กด Enter ครับ ซึ่งตรงนี้เราเคยเรียนกันไปบ้างแล้วนะครับ ตรงการปรับ ตัว Space นะครับ ช่องว่างตรงนี้ เดี๋ยวเราทวนกันนะครับ ตั้งแต่ วิดีโอแรกเลยนะครับ ซูชิบัลเล่นะครับ ตอนนี้เราจะกด ตัว i b e m นะครับ i b e m ตอนนี้กด Alternate นะครับ แล้วก็ลูกศรซ้ายครับ ขยับเข้ามาทีละนิดอย่างนี้นะครับ ใช้ Alternate ลูกศรซ้าย แต่ถ้ามากก็ Control Alternate นะครับ แล้วก็ลูกศรซ้ายนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นการทวนให้นะครับ อย่างอันนี้น้อยก็ Alternate นะครับ ขยับลูกศรขวาไป Alternate ลูกศรซ้ายนะครับ ก็ดูไปนะครับ Alternate ลูกศรซ้าย ถ้าโอเคแล้วก็ Enter นะครับ Enter ส่วนตัวฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะมีนะครับ ก็จะมีที่หลักๆก็ ก็จะนี่นะครับ ตัวนี่ครับ leading นะครับ ตอนนี้สังเกตว่ามันจะ leading น้อยไปนะครับ Control A นะครับ เพิ่มเป็น สองร้อยห้าสิบ ทรี ดี นะครับ อันนี้ทำให้เห็น leading ก่อนนะครับ ถ้าเราลดนะครับก็ สองร้อย อย่างนี้นะครับ enter ก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ leading นะครับ ส่วนอันอื่นนะครับ อันอื่น ก็จะมี ที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีการยืดการหดนะครับ อย่างนี้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นภาพปกตินะครับ อย่างนี้มัน มัน ร้อยยี่สิบห้า ก็คือมันอ้วนขึ้นนะครับ ถ้าร้อยนะครับ มันก็จะผอมลง อันนี้เป็น Original Type นะครับ ถ้าสูงขึ้น ร้อยยี่สิบห้า อ่า อย่างนี้มันก็จะสูงขึ้นนะครับ อ่า Ctrl Z นะครับ อันนี้เราก็ ตรงนี้ ตรงนี้เราก็ใช้ตามที่เรา ต้องการนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นขยับนะครับ ตัวตัวอักษรให้ขึ้นลงนะครับ ในบางกรณีนะครับ อย่างเช่น ต้องการ ให้ Queen ตัว Q นะครับ ขึ้นไปสูงๆเลยนะครับ ห้าสิบ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดูอันอื่นนะครับ อันอื่น อันนี้ก็เป็น เหมือนจะเป็นโบนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเอียงครับ เอียงให้นะครับ อันนี้เป็น อันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ไว้สำหรับในการแก้ปัญหาเรื่องการพิมพ์ตัวนำตัวตามนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นการปรับอักษรตัวนำทั้งหมดนะครับ แต่มีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัว Superscript นะครับ นี่ก็ ให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้เป็นตัว Subscript นะครับ ก็จะเตรียมมาให้เพื่อความสะดวกครับ แล้วก็จะมีตัว ขีดเส้นใต้นะครับ แล้วก็ตัวขีดค่า ก็ไม่มีอะไรครับ ตัวขีดค่านะครับ อันไหนอันไหนใช้ไม่ใช้เปิดพร้อมกันก็ได้นะครับ นี่ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว ควบคุมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับเพิ่ม vertical Type Tool นะครับ อลองพิมพ์ดูนะครับ เจ็ดสองพอครับ นี่ก็ จะทำเป็น แนว ดิ่งนะครับแนวดิ่งลงมานะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ vertical type type mask tool นะครับ ก็เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าจะทำเป็นตัว selection ให้นะครับ โอเคครับก็ ก็ใส่ไปนะครับ alternate delete นี่ครับ ส่วนอันที่สี่นะครับสุดท้ายก็เหมือนกันนะครับ ทำเป็น selection ให้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ จริงๆเราใช้ตัว ที่เราพิมพ์จากสองอันแรกก็เพียงพอแล้วนะครับอันนี้เขาก็ทำมาเพื่อให้มัน มีอะไรเสริมๆเข้ามานะครับอย่างเช่นเราต้องการ เราต้องการตัว selection เราก็ ทำการ สร้างจากตรงนี้ก็ได้นะครับก็เพียงแค่กด Control แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้ selection มาใช้งานแล้วนะครับ โอเค ซึ่งข้อเสียของตัว selection มันก็คืออมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับมันก็คือฝังไปแล้วนะครับส่วนตัว Type อันนี้ก็ยังสามารถปรับแต่งได้อยู่ตลอดเวลานะครับ โดยโดยตัวนี้หรือว่าเราจะปรับแต่งอย่างที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเพิ่ม สีสันให้หน่อยนะครับ ตัว forward forward นะครับ Ctrl A Ctrl C Ctrl W Ctrl V นะครับ ตอนนี้เราก็ Ctrl T นะครับ ย่อหน่อย ให้อยู่ในแนวของตัวอักษรครับ ไหนครับอ๋ออยู่นี่นะครับ เราก็ขยับขยับไป ก็ใช้คำสั่งนะครับ Create Clipping Mask นะครับ เพื่อให้ตัว ตัวภาพ ครับ ขยับได้นะครับ ตัวภาพดอกไม้เข้ามาอยู่ในอักษรนะครับ ซึ่ง เราควรจะที่ทำการ ลิงก์นะครับมาลิงก์ ขยับไปไหนจะได้ไปด้วยกันนะครับ อย่างนี้นะครับ Ctrl T นะครับ ตอนนี้เราปิดอันอื่นไปก่อนนะครับ อันนี้ปิดไปก่อน เราทำให้เห็น วิธีการใช้งานเท่านั้นนะครับ ตอนนี้อันนี้ปิดด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเรา จริงๆอักษรเราก็ไม่ค่อยเน้นนะครับ แต่ตอนนี้ ถ้าเราต้องการเน้นเราก็จะเพิ่มนะครับ ด้วยการ มาที่ตัว Layer อักษรแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Outer Glow นะครับ นี้เราก็สามารถปรับแต่งเรื่อง โอ พา ได้นะครับ แล้วก็ ขนาดนะครับ ตัวคมความคมนะครับ ความคม ต้องการให้คม ให้ชัดนะครับ เราไม่ต้องการชัดเราก็ ลดลงนะครับ อยากจะฟุ้งหน่อยก็ ทำฟุ้งหน่อยนะครับ ขยับมาขยายนะครับ ตรงนี้ก็ อาจจะมีเพิ่ม สโตรกดูนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าโอเคไหมนะครับ โอพา ให้มันมีน้ำหนักขึ้นมาอีกหน่อย นี่นะครับ ดูว่าดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีก็ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเพื่อให้มัน รับกับกับตัว ฟุ้งข้างนอกครับ ก็ลอง ปรับปรับดูนะครับ ตอนนี้ก็ โอเคไปครับ โอเคไป ก็พอ เข้าใจวิธีการใช้งานของตัว Type Tool นะครับ แล้วก็ ส่วนของการปรับแต่งนิดหน่อยของ Effect นะครับ ซึ่ง ตรงนี้น้องๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ กับงานที่น้อง ต้องการนะครับ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยครับ ส่วนวิดีโอหน้าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรนั้นก็ให้น้องๆติดตามกันได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ